สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเนาะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟกันก่อน อันนี้มันจะใช้เป็นสำหรับตัว Cat Meme Tarot นะคะ มี Hierophant นะจ๊ะ The Magician Judgment แล้วก็มี High Priestess นะคะ มี The High Priestess ช่วงเวลานี้คุณน่าจะมีความลังเลใจกับเรื่องบางเรื่องกับอะไรบางอย่างเนาะที่อยู่ในกระบวนการที่คุณจะต้องแบบ คิดหรือว่าตัดสินใจนะคะแนวทางพลังงานความรู้สึกในช่วงนี้มันว่ามันจะมีการแบบเราอยากจะปล่อยวางกับเรื่องบางเรื่อง ปล่อยวางกับบางสถานการณ์เนาะให้มันสามารถที่จะ calm down ลงได้ หรือคุณอาจจะหันกลับมาในการที่แบบว่าหาแนวทางหาจุดกึ่งกลางในการแก้ไขหรือว่า มองดูปัญหาสถานการณ์อย่างเป็นกลางมากขึ้น แบบเดินในเรื่องของทางสายกลางอะแปลว่า ไม่ได้อยู่ในโหมดของการที่จะ ปะทะ อยาก healing อยากแก้ไขปัญหาที่มีมากกว่าอยากวางกับความรู้สึกที่มัน ยุ่งเหยิงหรือรู้สึก เครียดกดดันในตัวเองประมาณนี้นะคะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้เหมือนว่ามันมีเรื่องของ การใช้เหตุผล อีกโมเมนต์หนึ่งก็คือการตัดสินใจจริงๆ คือน่าจะมีสถานการณ์หรือมีเหตุการณ์อะไรเข้ามานะคะ ให้ชาวธาตุไฟได้ ใช้เหตุผลพิจารณาตัดสินใจในช่วงเวลานี้ บางคนน่ะเหมือนว่าคุณก็ประกอบกับการใช้สัญชาตญาณหรือใช้ความรู้สึก อะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ลักษณะพลังงานมันเป็นเรื่องของแรงดึงดูด เป็นเรื่องของ ทิศทางที่ตัวเราเองรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีเป้าหมาย มีปลายทางที่แบบ จะเดินหน้าไปต่อในสเต็ปในขั้นตอนใดๆนะคะ แล้วก็ เหมือนเราวางใจกับสถานการณ์อะไรต่างๆ มากยิ่งขึ้น มนว่าคุณมีเป้าหมายและพร้อมที่จะแบบ เดินหน้าไปอะ The Magician เป็นเหมือนกับคนที่มีการ manifest ตั้งอะไรไปแล้วใน step 1 2 3 4 พลังงานที่เราอยากจะดึงดูดเข้ามาในชีวิต แล้วคุณมีการแบบจินตนาการภาพในใจแล้วว่าแบบคุณอยากดึงดูดพลังงานแบบไหน โอกาสที่ใช่แบบไหนนะคะ partner รวมถึง สภาวะการสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ตัวคุณก็อาจจะได้ดึงดูดสถานการณ์ที่ใช่ หรือว่า ผู้คนที่คุณปรารถนาที่จะดึงดูดเข้ามาในชีวิตได้ ประมาณนี้เลย ใน way ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าใน step ต่อจากนี้เนาะสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ เรื่องราวของความรักที่ ตัวคุณจะได้เจอนะคะ จะ เป็นไปในทิศทางไหนสถานการณ์ไหน แล้วก็ เราจะสามารถ take action เราจะสามารถควบคุม control ให้มันไปในทิศทางไหนได้บ้าง แล้วก็ พร้อมทั้งคำแนะนำจากไพ่เนาะที่อยากจะให้กับคุณนะคะเดี๋ยวเราไปดูการสถานการณ์ความรักที่คุณจะได้เจอในช่วงเวลา ต่อจากนี้เนาะ ขอใช้เป็นสำรับนี้นะจ๊ะ ห้าไม้เท้า Queen of Coin The Star แปดถ้วยจ้า มีการเดินออกจากบางปัญหาบางสถานการณ์ที่รู้สึกว่าเป็น toxic และค้นหาในสิ่งที่เป็นตัวตนของเรา มากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะมุ่งหน้าไปใน inspiration ในเส้นทางที่คุณรู้สึกว่า มีแรงบันดาลใจอะ ช่วงนี้คุณอาจจะ shining ค่อนข้างมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะ อาจจะได้ดึงดูด พลังงานที่เข้ามาในชีวิตได้นะคะ แล้วก็มนมองว่ามันมีเรื่องของ อย่างพลังงานห้าไม้เท้าอ่ะ เป็น เรื่องของความมีอีโก้ ความเป็นตัวตนอะไรหลายๆอย่างที่มัน ก่อเกิดขึ้นนะในช่วง step เวลาต่อจากนี้นะคะ โอเค คือมนรู้สึกว่าอย่าง Queen of Coin มันจะมีการแสดงออกในเรื่องของความรู้สึก ความจริงใจ ความปรารถนาอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันจะก่อเกิดขึ้นจริง ๆ นะทุกคนประมาณนี้เลย แล้วก็มันมีเรื่องของทิศทางเรื่องของเป้าหมาย อะไรที่มันเป็นพลังงานความรู้สึก The Star ช่วงนี้น่าจะมีหลายคนที่เขาจับจ้องจับตามองที่คุณ หรือคุณอาจจะ success ในเรื่องของการงาน งานที่เป็นงานด้านออนไลน์นะคะ มันรู้สึกว่าคุณจะมีความปังมาก ๆ เหมือนกันในช่วงเวลานี้ แล้วก็อาจจะได้เริ่มเห็นถึงเป้าหมายปลายทางอะไรบางอย่าง เฮ้ย ที่เรามีเส้นทางที่เราจะเดิน หรือว่าเราจะได้มีเส้นทางในการที่จะแบบไปต่อได้จริงๆอะ เป็นเส้นทางของตัวเรานะคะ ประมาณนั้น แล้วก็อยู่ในทิศทางของการแสดงออกถึงความรู้สึกความจริงใจที่มีเนาะ ค่อนข้างไปในเวที่มันโอเคนะคะ แฮปปี้อยู่ แต่อาจจะต้องปรับในเรื่องของมุมมองความคิดอะไรที่เรายึดมั่นถือมั่นกับเรื่องราวบางอย่างที่บางครั้งก็อาจจะมากเกินไป Five of Wands พลังงาน 5 ไม้เท้า อะไรที่มากเกินพอดีก็ไม่ดีเนาะ เราจะต้องปรับลดอีโก้แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าคนที่จะเข้ามาเขาค่อนข้างแบบ มีความแบบเป็นตัวตนของตัวเอง ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นมนคิดว่าก็อาจจะต้องแบบ ปรับอะ ต้องปรับตัวปรับใจเข้าหากัน คือรับฟังความคิดเห็นอะไรซึ่งกันและกันบ้าง ไพ่ออกมาบอกเหมือนแบบมันจะค่อยๆมีการแสดงออกถึงความจริงใจนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป อาจจะเน้นในเรื่องของการใช้ระยะเวลาในการแสดงออกถึงความแบบสม่ำเสมอในความสัมพันธ์ ฉะนั้นมันจะไม่ได้เป็นสเต็ปของความที่แบบรีบร้อนรีบเร่งที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะ น่าจะค่อยเป็นค่อยไปแหละ ทีนี้เราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกนะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ 10 เหรียญ ควีนถือถ้วย แล้วก็ 9 ดาบ มีความคิดเยอะคิดมากหรือมีความกังวลใจกับเรื่องบางอย่าง มันจะมีสถานการณ์ของราชินีถือถ้วยขึ้นมานะคะ เป็นโอกาสที่จะก่อเกิดขึ้นพลังงานในเรื่องของการแสดงออกแล้วก็การ support ในการเป็นผู้ให้ในความสัมพันธ์เนาะ มันคิดว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่เขาเข้ามาแล้วมาเป็นผู้ให้ในความสัมพันธ์ให้เรารู้สึกว่า เออเราเป็นฝ่ายได้รับบ้างเนาะ แล้วก็คนคนนี้นะคะในการ take action มาเขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างแสดงออกทางความรู้สึกที่แบบ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ มันว่าเหมือนกับมันเป็น step ของการเริ่มต้น แล้วก็เป็นอะไรที่เราจะเริ่มรู้สึกสบายใจ เริ่มรู้สึกวางใจกับสถานการณ์ต่างๆที่มันก่อเกิดขึ้นนะคะ ใน step ต่อจากนี้เนาะ ประมาณนี้เลย มีพลังงาน พลังใจทางความรู้สึก แล้วก็ให้เป็น step ของการเติมเต็มแล้วกัน มันมองว่าเป็นการเติมเต็มเป็นพลังงานที่มัน happy อะมากยิ่งขึ้นใน way ของตัวเราเองนะคะ ประมาณนั้น เป็นโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกที่มันจะก่อเกิดขึ้นจริงเนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเค มันดูมีความกังวลใจ ดูมีความคิดเยอะคิดมากกับอะไรบางอย่างอยู่ในช่วงนี้อะ ฉะนั้นมันว่ามันน่าจะไปใน step ที่เราเองรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเป็นพลังงานที่มันดีต่อใจเรามากขึ้นแหละ ให้ความรู้สึกที่ ไม่ต้องไปกังวลจนเกินเหตุอะมนว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆมีการเริ่มต้นและไปในทิศทางที่คุณรู้สึกวางใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราขอไปดูลัคนาราศีของคนที่เขาจะเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ มีชาวพฤษภนะคะ ตุล เมษ กุมค่ะ ขอดูคำแนะนำนิดนึงนะ โอ้ มีโอกาสจะ success แต่มันเหมือนมีจังหวะการรอคอยหน่อยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์การตอบโจทย์ก็มาโอ้ย มี choice มีตัวเลือก พลังงานแบบ happy อะเราว่าเต็มไปด้วย positive energy นะคะ เป็นพลังงานด้านบวกที่จะผลักดันตัวคุณให้ไปในทิศทางที่ดีต่อใจด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคน มนคิดว่าคุณได้เจอกับเส้นทางอะไรที่มันดีต่อใจแน่นอนอะในช่วง step เวลาต่อจากนี้นะคะเอาขอให้ทุกท่านได้เจอกับพลังงานความสุขในแบบที่เป็นตัวตนของตัวเองนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ